พี่น้องปองป่ายสมองสุบอนค่ะอยู่กับ
พี่น้อง
ช่องตองอูลำเพลิน Official หรืออยากออฟค้างคืนก็ได้ค่ะ
ว้าย
แม่นั่งตองอู มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันแม่นั่งตองอูได้ยังกินแน่พี่น้องปองป่ายมากับน้องกับนุงมาหลายผู้หลายคนค่ะมากับน้องแคนดี้ค่ะ
มาจาก
สวัสดีค่ะ
มากับน้องบีมค่ะมากับน้องโรสมากับพี่ตุ้ยค่ะ
น้องตุ้ยสวัสดีครับ
น้องตุ้ย
เนี่ยเนี่ยไปเบื้องหน้าน้องตุ้ยดู
อยากให้บอสโจจัด
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกับข่าวกันค่ะว่าได้อีหยังกินแน่ๆมาเลยกันเลยค่ะพี่น้องมากันเลยค่ะ
อยากให้บอสโจ โอ้นี่โบโหนะครับ บอสโจจัดจัดเมื่อคืนกี่โอ้
นี่บุ้งหอยแครงอุ้ย
เร็ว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 
มาเด้อมาเด้อ
สาวอุดรมา ถามตองอูนะครับว่าปุ๊กลุก
น้ำข่อยมันบ่
อืมนะครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับคนหนึ่งไทยครับ
มาเด้อค่ะพี่น้องป้องป่ายสมองสุบอน
กลุ่มปิดได้คนดูตอนนี้ขายบ่
มาเด้อค่ะพี่น้องป้องป่ายสมองสุบอนมากินข้าวนำกันค่ะ
เขาจะซื้อนะ สั่งเดียว
สร้างพิเศษ ปาดพี่น้องขามาเด้อพี่น้อง
คนเบิ่งในไลฟ์สดแปดพันดีใจน้ำบอด
ตำ ตำป่าหอยแครง อันนี้ตำปลาค่ะ เรือตำมันนั้นตำข้าวโพดมามาอ้ายมา
แซ่บอีหลี
เฮ็ดนี่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม เห็ดทอดของพี่ละน้อย
เป็นตาสวงเนาะเนาะสากผมเห็นสาก
<laughs>
กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ
อืมอร่อยอร่อย
แซ่บหรือหิวครับ แซ่บหรือหิว
หิว บ้านไหนกินข้าวบดมือเลยพี่น้อง
มาครับพี่น้องปอบปากพี่น้องทุกคนค่ะ
เออแซ่บดีป่ะ
อร่อยกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
แซ่บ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 ดี
อาจารย์น้อยมาจกข้าวเหนียวให้น้องเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เราไปขายที่
เออแซ่บเลยล่ะเนาะ
แล้วคือเด็กอย่างนี้
หอมอย่างเงี้ย
แปดพันกว่าคนกลุ่ม
ไปเอามาตีถุงลอย
อืม
อีเดียข่อยห่อไว้น้ำสอง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แม่สงสัยไม่เอาอย่างค่ะจาน
อากาศมาจกเข่า
บ่มีหอดหมองสิว่างมาอีกแล้วค่ะ
ป๊าดพี่น้อง
เขาก็ลงข้างล่างตัว ขาดพักก็ กระเป๋าเงินน่ะใส่
อืม
พกส่งมันน่ะ
ข่อยบ่มีถุงสูง
บอกว่าให้หิวกระเป๋าใบใหญ่ๆมันค่อยบ่ลืมอย่าเฮ็ดถือกระเป๋าใบน้อยมันลืมไว้
เอาหนูมาตั้งเนี่ย ขยับมาอีก
เดี๋ยวโจกเขาให้เพิ่นกัน
อืม อืม
ขอบคุณพี่สุวิทย์นะคะ มื้อคืนเพิ่นก็ออนไลน์มาให้อยู่ห้าร้อยบาท ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณพี่สุวิทย์เนาะ เมื่อนี้พี่สุวิทย์เลี้ยงตำบักฮงค่ะพี่น้อง
เลี้ยงเขาอีกแล้วนะคะ
มากับน้องแคนดี้ไอสุวิทย์เพื่อเลยเลี้ยงข่าวพี่น้องป้องป่ายสมองสุบอนมาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยอยากอันกินกับเห็ดอันนี้แหม่แซ่บคัก
น
อืมแซ่บี่นะ
เห็ดสมุนไพรของพระเอกลาน้อยค่ะ อืม
ป๊าดมาหลายแท็กกินยักคนตอบนะ
สี่
อีกสี่คนอีกผู้หนึ่งคั่วปลาอยู่
สี่คนผู้นึงคว้าป่าอยู่ ห้าคนก็พี่ตุ้ย
อืมแจมไปเรื่อยๆ
มาค่ะมา
อืม ตำป่าตำรวมตำหอยแครงตำทุกอย่าง
ตุ๋ยมา
สวัสดีคนดูสามร้อยคนครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อคนเมืองหลายแถพี่น้องไลฟ์สด
ว้ายส่องแม่เด้อ
ฝากช่องในเด้อพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่รสชาติที่เก่าบ่
แซ่บแซ่บ
อืม
อืม
ดีนะครับไลฟ์สดแล้วแค่ทุกคนนั้นขอบคุณครับบาวตุ้ยไปเอาคาซอยจูน้ำบอดเดอร์พีโอนพันนั่นบอดแล้วสองพันแผนก
ห้องไห้
แอล อี ดี
นี
ขอบคุณค่รับ พี่มินบุรีขอบคุณครับ
คือเลิศแท้
บุ้ย
สองพันบาทขอบคุณพี่มินบุรี
โอ้ขอบคุณค่ะกินน้ำนะเด้อ
แผนกแอล
นำนี้เด้อ
อี ดีขอบคุณครับ
กินน้ำนะเด้อ
ลุงยิมบอมาติดตามอ๋อลุงยิมเนี่ยยูโดมครับวันนี้ครับ
ใส่เปียกหอยแครง
โอ้ยขอบคุณพี่มินบุรีนะครับบาวตุ้ยไปเอาคาซอยจูน้ำบอดเดอร์พี่โอนผ่านบอสแล้วสองพันเลี้ยงแผนกจอ แอล อี ดี ครับผมขอบคุณครับ
อืมก็ดีแท้
แผนกจอพระเอกช่องไปไหนอ๋อเพิ่นไปเรียกครับจริงเนาะจริงเนาะพี่พี่วานีหรือเปล่าเนี่ยวานีประวันหรือเปล่าผมก็ว่าจะอย่างนั้นแหละครับครับเดี๋ยวผมจะบอกคนไหนด้วยครับเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
แซ่บ
แซ่บพอดีไหม
อืม
เฮ็ดเห็นไหมว่ามันคือหนังไก่ไหม
อืมอร่อยเนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดคืออยากได้สูตรแต่คือเฮ็ดแซ่บคักแท้
พี่น้องมึงเจอมันที่มีเอฟเฟกต์ขอโทษด้วยครับเด้อ
บ่ฉัน เด้อเด้อนี่มักอันนี้เด้อนี่
ใบใบมะกรูดเหรอ
หอมใช่หอมอร่อยต้องมีผง
แม่นแม่น
spicy โหยอีกเนาะเนาะแล้วก็ข้าวเหนียว
นี่สไปซี่แปลว่า
spicy แปลว่าเซ็กซี่
โอ๊ย
ไอ้ไอ้นึกว่าเผ็ดบ่แม่นบ่สไปซี่ที่เผ็ดไหมเหรอ
<laughs> ฮะ อืมแปลว่าแปลว่าเซ็กซี่
อืม
เพราะว่ามันแซ่บอืมื
อ ม
จ้า
สักทียังใช่ครับมันมีสำนีครับ
ดากออกผู้ชายเนี่ยมาดากต้นให้
อืม
<laughs>
ทางลำแขน
อืมข้าวโพดอันข้าวโพดหอยแครงอันนี้ตำรวมทะเลตำปลากินให้เบิดเด้อ
บ่เบิดหัว
แค่นี้หมานบ่จ้าเมื่อคืนนี่เดี๋ยวครับยังเต็มปากอยู่วะ
มื้อคืน
พอได้เกลียวได้ปน
แม่นค่ะพอได้ค่ารถ
พ่อได้ค่ารถเนาะ
พอได้ค่ารถ
อยู่
โอ้ว่ามันตะลุโตนพ่อได้ค่ารถ
ผู้อื่นมีแต่แบ่งร้อยอันนี้แบ่งเศร้าดีกว่าบ่ได้พี่น้อง
แมนแมนแมนครับเท่าใดก็เอาเนาะหักว่าแต่เพิ่นหักแข้งเขาเนาะ
ดีกว่าบ่ได้ แม่นค่ะ
แม่น
เป็นตาแซ่บเนาะแมน
ให้น้อยให้หลายดีใจเบิดพี่น้อง
เพิ่นให้เท่าใดเฮาก็ดีใจเบิดเพราะว่าเป็นความเต็มใจ
แม่น อืม
อ่าเพิ่นสนับสนุนเฮา
อืม
เป็นความเมตตาจาก เอฟ ซี เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปร้องไปขอไปนู่นนี่นั่นกับเพิ่น
แม่น
คือเว้าดีป่ะคบคบกันมากคือเว้าดีเนาะมันนี้
จ้า เอาอีหลีค่ะ
ตำ
บีมแซ่บบ่
แซ่บครับ
อีหลี
แม่นเนาะตัวใดก็เอาเนาะ
เนี่ยเฮาก็เอา
ให้น้อยให้หลายดีเบิด
ให้หน่อยให้หลายดีเบิดเริ่มไปตั้งแต่บาทหนึ่งสองบาทพุ่น
แซ่บอหลีแซ่บพี่น้องครับผมก็ไล่ไปนั่งกินไปน้ำนะครับเด้อ
เอาเลยอ่ะ
อืม แม่นางตองอูเบาดีเนาะ
เออใส่ตัวนั้น
คนว่าแม่นางตองอูเบาดี
จ้าขอบคุณค่ะ
เพิ่นบอกมวนแต่ใดแล้ว
ขอบคุณที่ชื่นชมในตัวของแม่นางตองอูนะคะ
อืมรู้ไหมตามเจ้า
มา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 ตั้งตั้งหลังตั้งหลัง
น้ำลำไยเหรอ
นิ้วนิ้วกลาง นิ้วสองสี
อืม รส
อืม
ช้อน
ถ่ายก็ไปเอาขากล่องมาถ่าย
ไม่ถ่ายให้นางเลยถือแล้วก็กดตรงขีดสอง
มามา
ไม่ถ่ายแล้ว หันมาทางพี่ซื่อๆแซ่บหลาย
ฟาดตั้ง อีหลีเด้ตั้งแต่หนูกลับบ้านไปตั้งแต่วันที่ บ่มีงานหนูบ่ได้กินปลาแดกเลยจนมื้อนี้
อืม แซ่บเนี่ยมาเอาเอาแซ่บบ่ให้ทำเลย
อีหลีอ้าย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
บ่แม่นการย่องนะครับนี่นะ
บ่ได้ย่องว่าอีหลีค่ะแซ่บอีหลี
มามาพี่น้อง มาค่ะมามาโอ้ยเออ
บ่ได้กิน
ตองอูเอาเกียรติตีปากน้องบีมแน่น้องบีมจังสิเว้าเปลี่ยน
โอ้ยไม่ต้องเอาเกียรติดอกเอาเกียรติข้างข้าคุณ
กิน
เมื่อเบาตะเกีย
ไม่สนใจผู้ใดดอก
อืม
มีผัวงี้ผัวดีดีวะจี
เออ
เมื่อนี้นางตองอูคือบ่ใส่สุดงูเหลือม
โอ้จักปากจักเบา
งูเหลือมมาจะสักอยู่
ขอเฟซแคนดี้นะครับเขาจะติดตามมาว่าไป
อ๋อค่ะเฟซนะคะ
อืม
เฟซภาษาไทยนะคะชื่อว่าเออดูเปิดเปิดไทยดีกว่าจังเห็นรูปโปรไฟล์นำ
โอ้นางนางเอกแคนดี้บ่เคยกินบ่ได้กินปลาแดกโดนมากิน
ขอจะเฟซแคนดี้บ่ต้องอุบ่ขอบ่
เป็นเดือนแล้วอีหลีค่ะหนูว่าอีหลีหนูบ่ได้กินปลาแดกเป็นเดือนแล้วมากินนี่อู้แซ่บ บ่ได้ย่องนะพี่น้องความจริงล้วน
เห็ดสมุนไพรส่วนมากหลาย
เฮ็ดสมุนไพรครับแซ่บแซ่บ
ๆเห็นไหมคะ
แคนดี้สุจิตาเนาะ
แซ่บ
ค่ะภาษาไทยเลยนะคะ
อืม นี่นะครับเบิ่งใหม่ครับเปิดวาร์ปแล้ว
อืมพี่น้อง นี่ค่ะ
ฝากนั่นเด้อค่ะ
ถ่ายมุมเดียวก็จะว่าเด้อครับ ทั้งถ่ายทั้งกิน
เขาท่าเว้ย
เขาทาปันเรือ
เว้ย
เนี่ย กินต้องไม่ใบบักกูดพร้อม
อ้าว เราจะติดต่อติดตามแม่นางตองอูได้ทาง Facebook อะไรครับทางไหนครับชื่ออะไรครับ
ทาง YouTube ค่ะ YouTube Facebook ก็ได้
ชื่อครับชื่อ
อ่า Facebook แม่นางตองอูเว้นวรรคหลีหอมวื้อวืนแล้วก็ YouTube แม่ตองอูลำเพลิน
อืม
Official ค่ะ
อืม
อืม
แบบครับพี่น้องแซ่บ
แซ่บใช่ปะ แซ่บดีไหมฮะ
หอมพร้อม
อืม
อืมเป็นไงรสอร่อยไหม
นัวครับ
ห่อละยี่สิบห้าบาทเอง
แซ่บ
อร่อย
ลืมบ่ได้อีหลี ครับ
แล้วสิรับน้ำพิมพ์หมวยไปขายอยู่
มันข้าวเหนียวมันกองข้าวเหนียว
แม่ว่าก็แซ่บอีหลีเด้หมู่แม่กินหมดหกห่อนี่
นั่นเนี่ยแห้งง่ำ หาเข้าไปงานจังสีเข้าพกไปเลยถุงหนึ่งไปปั่นข้าวเหนียวแล้วกินไปทั้งรถบัส
อืม อืม
อืม
บีมออกจากอันนี้นะ
แม่นน่ะ
มือบ่ว่างเว้ย
บัดบัด
เอาออกจากเปลือกแหม
คือผู้เฒ่านี่มันบ่ได้คือคือเฮากินนั่น
ไม่ อืม
เนื้อกินไข่เนาะ
มาเด้อพี่น้อง
แม่นน่ะแบบ
มาเฮ็ดเองก็ได้บัดนี้
สุขภาพอีกจะหากินเห็ด ยำกันง่าย มามามือมือ
ข้าวเหนียวใกล้สิเบิดกล่อง
หืม พี่น้องแซ่บหลายข้าวเหนียว
แซ่บหลาย
ข้าวเหนียวสิบดกอง
ข้าวเหนียวนางเอกเก๋ก็สิเบิดเครื่องกล่องแล้วจะสิเบิดแล้ว
อืม เจ็บจัด
ฉันจะแบ่งกับเราหรอก
มักต้องอูความสามารถหลาย
แบ่งเราก็ได้ แบ่งแต่ละ มันบ่น่าแบ่งแต่ละปวกร้านมันบ่มั่นใจจักเทื่อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ส้มตำยั่วๆยั่วๆส้มตำแบบแซ่บๆเวอร์ค่ะ
เมื่อคืนนี่อยากเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านตอนตองอูแกงคุณพ่อให้เด้าเด้ป่ะจ๊ะ
สุดยอด
อุ้ยเฟิร์ดเลือดเลอ
เลิศอีหลีพี่น้อง
คน เจ๊เรา อุ้ยพลิกบทบาท character เลยไหม
ไม่อยากให้เปลี่ยนอยากให้แกเปลี่ยนไม่เอาแบบนี้แหม
อืม ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เออไม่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 เอาแบบนี้แต่ให้เปลี่ยนมาทำแบบท่าอื่นแทนเนี่ยแต่แต่แกไม่แต่
อืมคนคนชมเยอะ
แต่พี่พรคือเขาติดแล้วไงเขาติดท่าแล้วไงแต่ถ้าสมมุติ
อืม อืม
ไม่ควรจะมา
ว่าเราเราแบบว่าบ่มาเฮ็ดจังซี่แบบว่าแต่แบบนี้จะเก่งเลย
ขอหลาย
อืม
เลิศ เมื่อคืนนี้ก็คืออ่าแบบว่าเต็มที่มากในการแสดง
แมนแมน
เปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนละคอนเซปต์กับเราเลย
คนคนชม
แบกแนว
แบกแนว
ฉีกกฎของการเป็นพร
อ้าปากข้างให้กับ
อ่า
พิรดี อีหลีฉีกกฎของการเป็นแม่พรพิรดีอีหลีพี่น้องผู้ใดบ่ได้เบิ่งนั้นพลาดแฮง
กับอันพระเอกเคมพระเอกเคมกับพระเอกวัด
เขาซาประสานเอียด
พระเอกบาทนอกหักสาวใครเขาจี้ยกเปิดเลย
สาวขายข้าวกี้แม่เลิศแหงเลิศแหงอีหลี
เสื้อไผ่ให้แต่ขนาดแต่ขนาดว่าเขาอยู่ในวงเขาก็ยังบ่ฮู้เด้ว่าสิมี
เออ
สิมี
เออ
ตอนนี้ป่ะ
สิมีแบบนี้
สีมีแบบนี้เขาไม่บอกไงเขามีเซอร์ไพรส์เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
สิมีโชว์นี่เสื้อไผ่อีหลีเสื้อไผ่อีหลี
เซอร์ไพรส์จริงๆคนในวงยังไม่รู้เลย
อืมคนในวงก็ยังบ่ฮู้
ขนาดคนในวงยังไม่รู้เนาะ
บอกคิดว่าสาวขายเขาจี
ก็
สิ
มายัง
นึกว่า
สีมาแบบในแนวนั้น
เออสิมาแนวนี้ไผกับแม่เพิ่นก็เว้า
แม่น
ใช่
ก็นึกว่าจะแต่งชุดหล่อๆสวยๆ
กันยังเนาะ
มาออกมาเปิด
ขึ้นไปเนี่ยอันนี้อิหยัง จ้าตามสเต็ปเลย
ค่ะ ตามเพลงเลยจ้า
ตามเพลงเลย
ปลดปล่อยได้บำขึ้นและเต็มที่เลยใช่ไหม
ปลดปล่อยเลย
พูดไป
พี่น้องแซ่บหลายพี่น้องครับ
มันเป็นเอกลักษณ์เพิ่นใช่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 ครับ
หอยตัวใหญ่มาก
แฟนครับจำบ่ได้ครับบ่เขาบ่แม่นเพิ่นบ่แม่นแม่พรนะ
คือกันแล้วกับของ นางเอกเก๋เพลงอันนั้นโยกนะ
อืม
ที่ไหน
โย
ขัดคอละขัดคองแนวได้โย
เออเพื่อนลำเปล่าน่ะขัดกองละขัดกองแนวได้
โย
ถ้าเป็นนางเอกเก๋ต้องโย ต้อง
อืม
แมน
มีโยพร้อมอะ
มาเด้อพี่น้องปองป่ายสมองสุบอน อู้ตะบักฮุงแซ่บคักแซ่บแน่ร้านนี้เขาเปอยู่แล้วบ่ต้องห่วงแซ่บหลายค่ะ
แม่นครับพี่พร้อมพงษ์แม่นครับ
เบิ่งเขาโพดนะ
แม่นแม่น
ตากินข้าวโพดแน่บ่มีคนอยากกินข้าวโพดอยากกินแต่หอยแครง
คลิปสาวขายข้าวจี่ขอให้ถึงล้านวิวถูกต้องครับ
พี่เวียนพี่เวียนอันตี้คือดีแทน แม่เตรียมหมวก
สวัสดีคนดูสามร้อยยี่สิบคน
ถ้า ถ้าอยากให้ถึงล้านวิวต้องมีแฟนคลับมี เอฟ ซี ซอยสนับสนุนเด้อค่ะพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจช่วยกันแชร์ช่วยกันผลักดัน เบิ่งแยง
หัวมึงได้แจ้งของ
นักแสดง
คือดีแท้
นักร้อง ไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับ
เจ้าของเพิ่นเบิ่งไป
ช่วยสนับสนุน สิบหอดจุดนั้นถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี บอดันบอคอยผลักดัน ช่วยกันผลักดัน ช่วยกันดูแล ช่วยกันเบิ่งแยงขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะ
สุดยอดเลยครับ แต่ละคนมาขึ้นเนี่ยสุดยอดทุกคนเลยดิ
เมื่อคืนนี่คือการการทำงานที่แบบว่าปลดปล่อย ปลดปล่อยอยากให้คิดฮอด คิดฮอดแฟนคลับ คิดฮอดอ่าเอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำ
เวทีแสงสีเสียง
อืม ตื่นเต้นหลายปันเปิดวงใหม่
แม่ปานเปิดวง
อืม
กว่าเปิดดี
ปานเปิดวงปานปิดวงเลยเมื่อคืนนี่อีหลี
หลงเบิด อ่าติดจอยังหลง <laughs> ติดมาสองปียังหลงหลงลืมลืมนะหลงกันเบิดเมื่อคืนเนาะแต่ละคน
อืม
เมื่อคืนนี่ม่วนดีสวัสดีครับพี่ปานีต้นโพสวัสดีครับพี่
ตื่นเต้นนำตื่นเต้นทั้งมวล
ส่งมาแล้วครับภาษาอังกฤษกับส่งมาโลดอ่านเนี่ยเบิร์ดครับไก่สิเบิร์ดเหรอครับ เข่าเข่าได้ครับไก่สิเบิร์ด
ข้าวสิเบิดกองอีหลี
โอ้ยเอามาแทนแค่เดียวเด้อ
แต่ แต่แค่
ปู
แต่แคนดี้ผู้เดียวก็กินเบิดกองเนาะ
ก็ดีแม่
เฮ้ย
กระปู
ข้าว
กระปูนางเอกเกสดองเอง
แต่หนากล่องเด้อ
ได้ผักกันจอง
แม่นาง
สวัสดีคนดูสามร้อยห้าสิบคน
เป็นอะไรที่ชอบมาก
แม่นางตองอูบ่ทันได้กินอีหยังอยู่ข้าวแม่นางตองอูก็บ่ได้กิน
หิวข้าวเนาะกับมันแสบแหม
เมืองเนี่ยมีแต่แคนดี้กินเบิดเนี่ยใกล้สิเบิดกองแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เงินคำข่าวคำน้อยๆหนึงแม่คำข่าวตองอูแม่
อืมโอ้
โอ้ยตองโอ้บอกยังไงก็บ่เชื่อหรอก
ย
<laughs>
ครับ ดีใจแมนครับพิเศษเมืองดีใจน้องๆเก๋ได้มาไล่ครับ แมนครับ
ใจใจน้ำหนูบ่หนูบ่ได้มาอะไร
ได้อยู่ดอก
เจอ
ได้ในใจล่ะ
บ่
เดี๋ยวก็ได้ค่อยเป็นค่อยไปเฮานะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเห็นนางนางป่ามันเนี่ย
แม่น
แมนครับ เมื่อคืนนี้เข็มกับวัดรีวิวเพลงสาวขายข้าวจี่แมนครับยังเบานวดบอกกันอยู่ครับเนี่ยแดนซงแดนเซอร์น้องโรสเนี่ยนางเอกแคนดงแคนดี้เนี่ยตองอูยังมาบอกเพื่อนอยู่เนาะเมื่อกี้เลือดจะดี
บ่เคยเห็นลุคนี้บ่เคยเห็น
เออ
เลือดจะดีเนาะโรสโรสยังงงเลยเนาะ
อีหลี บ่เคยเห็นอีหลี
ไม่ไม่
เสื้อผ้าอีหลีครับ
มุก
ขนาดคนในวงเขายังโมโหเลยว่ามันจะออกมาเป็น
จะบอกว่าไม่ได้ซ้อมกันนะคะ
เหรอ
โชว์แบบนี้
เป็นมุกสด
มุกสดเลยเหรอ
เสื้อผ้าอีหลีแม่
มุกสดไม่ไม่ได้ซ้อมกันไม่ได้เตรียมกันเพราะว่า
อืม
ทางแดนเซอร์ก็ไม่มีใครรู้เลย
บ่หูเลย
ไม่ไม่ใครรู้
อ่าอ่ากินก่อนแม่
สวัสดีคนดูสามร้อยห้าสิบคน ผู้ใดได้มาหลายๆบ่ฮู้ครับฮู้แต่ว่าได้น้ำกันเบิดสุคนครับก็ดีนะครับ ผมบ่ฮู้ครับ
ได้ตัวหน้าตัวตากันค่ะ
บอแค่นี้รับแอดเทนเนอร์ครับ โอเคครับเพิ่นกินข้าวอยู่ครับ
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะพบพอกัน
ค่ะ
สมกับเป็นสาวน้อยจริงๆแม่นครับ
ใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้สำนีแม่นั่งตองอู ขอลาไปก่อนค่ะพอกันคลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะ
พอกันไหมค่ะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด
สวัสดีครับ
สมกับเป็นสาวน้อยจริง
subscribe ใบบักกูดบักหน้าบักพาบักเวอร์ชโยโหหิ้วให้น้ำแน่นะคะฝากกดติดตามด้วยช่อง
เอ๊ะอัน
ตองอูลำเพลิน Official ค่ะ
น้องเอ๋นี่บ่ทราบด้วยครับเด้อ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้องแคนดี้บ๊ายบ
สุดยอด
บ๊ายบายค่ะ
ายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายน้องมินบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
เอ้า คนได้ไส้เต้าหลงที่เขาเอิ้นเพิ่นนะพระเอกเข้มนะ
แมนแมนแมนพระเอกเข็มชื่อเต้าหลง
สมกับเป็นพระเอกหมอลำเพราะ
ไปแล้วนะคะ พี่น้องเต้าหลงไปแล้ว <laughs> เต้าหลงพระเอกเข็ม
เอานาง นางให้มา